ความรวยอยู่ในอากาศครับ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันได้ไหม
ไอ้รวยเพ้อเจ้อ
สวัสดีครับ ผมชื่อรวย ไม่ได้รวยแค่ชื่อนะครับ บ้านผมก็รวย บ้านผมหลังใหญ่มากเลยนะครับ มีแอร์ที่เปิดได้ตลอดปี ที่สำคัญบ้านผมมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ มีของครบทุกอย่างเลยนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผมมีทั้งหมดนี้ได้ยังไง ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นี่แหละครับคือบ้านของผม บ้านของผมหลังใหญ่มากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านผมครับ นี่คือแผนกหมูสดครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ส่วนนี่คือแผนกไข่ไก่ของซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ หน้าที่ของผมคือการเข้ามาเก็บไข่ไก่สดๆในทุกเช้าครับ นี่คือแผนกผักสด บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ไปครับ ผมจะพาไปร้านอาหารห้าดาว และนี่แหละครับ ร้านอาหารห้าดาวของผม มันคือกับข้าวฝีมือแม่ผมเองครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้กินข้าวกับคนที่ผมรัก แอร์ที่ผมพูดถึงมันคือป่าผืนนี้แหละครับ เป็นป่าที่ให้ความเย็นกับผมทั้งปี ไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทเลยครับ และคนที่อยู่ในปฏิทินข้างหน้าผมนี่แหละครับ ที่สอนให้ผมรู้จักกับคำว่ารวย ความรวยที่ไม่ได้หมายถึงการรวยที่วัตถุ แต่เป็นการรวยความสุข พอใจในสิ่งที่ตนเองมี เท่านี้ผมก็เป็นคนรวยที่สุดคนหนึ่งแล้วครับ